แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่านี่เป็นพระวจนะของพระยาเวห์ที่ให้ไว้กับเซรุบบาเบลว่าไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเราพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ พี่น้องความสำเร็จในชีวิตของเรานะคะมาจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นในมิติของฝ่ายวิญญาณก่อน แล้วสิ่งที่ทำให้มิติฝ่ายวิญญาณเกิดผลแล้วก็สำเร็จนั้นก็คืออ่าวิธีการหนึ่งก็คือการอธิษฐานนะคะ การอธิษฐานช่วยให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเราช่วยให้พระเจ้าเคลื่อนในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นคริสเตียนกับการอธิษฐานไม่สามารถแยกจากกันได้เลยนะคะคริสเตียนที่อ่อนแอมักจะขาดการอธิษฐานแต่คริสเตียนที่เข้มแข็งเราจะรู้ว่าเขาอธิษฐานอยู่สม่ำเสมอนะคะ บางครั้งเราทำให้การอธิษฐานกลายเป็นเรื่องแบบเล่นๆนะคะใช้เวลาอธิษฐานแค่สามนาทีหรือวันนี้คุณอธิษฐานแล้วหรือยังอ๋ออธิษฐานแล้วอธิษฐานก่อนที่จะกินข้าวนี่แหละนะคะอธิษฐานแค่ก่อนจะกินข้าวสามมื้ออธิษฐานก่อนนอนแค่นั้นไม่ได้นะคะการอธิษฐานแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่เหมือนเป็นการทำที่เป็นกิจวัตรนะแต่การอธิษฐานที่เราพูดถึงคือการอธิษฐานสำหรับการเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณนะคะการอธิษฐานที่พระเจ้าตอบก็คือเราอธิษฐานสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเราอธิษฐานตามพระวจนะของพระเจ้าเราอธิษฐานด้วยความเชื่อนะคะหลายครั้งยิ่งเมื่อเราอธิษฐานเนี่ยเราจะดูเหมือนว่าสถานการณ์มันยิ่งแย่ลงเลวร้ายลงนะคะแสดงว่าพระเจ้ากำลังจะเคลื่อนถ้าเราอธิษฐานเมื่อไหร่แล้วทุกสิ่งมันดูแย่ลงนะคะพี่น้องแสดงว่าพระเจ้ากำลังจะตอบคำอธิษฐานของเรานะคะเพราะว่าอะไรเพราะเมื่อเราอธิษฐานนะคะมารซาตานมันจะพยายามที่ขัดขวางน้ำพระทัยของพระเจ้า นะคะมันดูเหมือนจะแย่ลงแต่ในที่สุดแล้วเราจะได้รับชัยชนะนะคะในพระคัมภีร์บอกว่า ดวงดาวก็สู้รบจากสวรรค์วิถีของมันพวกมันรบกับสิเสลานะคะมีการต่อสู้ในมิติฝ่ายวิญญาณทุกครั้งที่เราอธิษฐานจะมีการต่อสู้ในมิติฝ่ายวิญญาณนะคะทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะนำคำตอบมาให้เราแต่ในขณะเดียวกันศัตรูของเรามันก็พยายามที่จะขัดขวางคำตอบนะคะแต่ข้าพเจ้าหนุนใจว่าให้เรายังคงอธิษฐานต่อไปนะคะแล้วพระเจ้าจะตอบเราในเวลาของพระองค์นะคะในช่วงเวลาที่เราอธิษฐานให้เรารักษาความเชื่อของเราไว้นะคะอย่าใจฝ่อเวลาที่ดูเหมือนอะไรมัน เหมือนแบบยิ่งแย่ลงนะคะเราอย่าใจฝ่อแต่ให้รู้แล้วว่าเมื่อมีการเคลื่อนมีการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ว่าจะดีขึ้นหรือร้ายนะคะแสดงว่าพระเจ้ากำลังทำงานในมิติของฝ่ายวิญญาณอยู่นะคะ มิติของฝ่ายวิญญาณเป็นที่ที่เรากำหนดนะคะชีวิตของเราในโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีการอธิษฐานเราไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับแหล่งฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าได้นะคะแล้วการอธิษฐานควรที่เราจะทำอยู่เสมอตลอดเวลานะคะไม่รวมแค่แบบ ช่วงเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเราจะเฝ้าเดี่ยวนะคะเราจะอ่านพระวจนะและอธิษฐานแค่นั้นไม่พอนะคะการอธิษฐานจะต้องเป็นลมหายใจลมหายใจหมายถึงว่าเราหายใจอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะเราไม่ใช่หายใจแค่ช่วงก่อนจะกินข้าวไม่ได้หายใจแค่ ช่วงเวลาเฝ้าเดี่ยวไม่ได้หายใจแค่ก่อนจะเข้านอนนะแต่การหายใจคือเราต้องหายใจอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกลมหายใจเราต้องมีการอธิษฐานมีการทรงนำของพระเจ้าไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะเราจะทำอะไรก็ตามให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ถามพระองค์ทุกอย่างนะคะเป็นการฝึกการ ฟังเสียงของพระเจ้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหนุนใจนะคะถ้าใครยังเป็นคนที่อธิษฐานน้อยอยู่นะคะชีวิตของเรามันจะเคลื่อนไม่ได้ เราต้องฝึกวินัยในการอธิษฐานนะคะแล้วก็ มีจิตสำนึกมี เขาเรียกว่าระลึกอยู่เสมอว่า ทุกสิ่งที่เราทำเราจะอธิษฐานแล้วเราจะคุยกับพระเจ้าการคุยกับพระเจ้าก็คือเป็นการอธิษฐานอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วเราอธิษฐานตามพระวจนะของพระเจ้านะคะเมื่อเราอธิษฐานตามพระวจนะของพระเจ้ามารซาตานไม่สามารถจะยับยั้งคำอธิษฐานนั้นได้เลยมารซาตานไม่สามารถที่จะขัดขวางคำตอบนั้นได้เพราะว่าพระวจนะนั้นเป็นความจริงและเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้น ให้เราฝึกวินัยในการอธิษฐานแล้วอธิษฐานให้ถูกต้องคือตามน้ำพระทัยตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วเมื่อนั้นนะคะเมื่อเราทำทุกสิ่งเหล่านี้แล้วที่เหลือเราก็รอเวลาที่เหมาะสมที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเรานะคะเพราะว่าคำตอบของพระเจ้านะคะจะเป็นคำตอบในเวลาที่เหมาะสมสำหรับเราเสมอเพราะว่าถ้าเราได้เร็วโดยที่ชีวิตของเรายังไม่พร้อมมันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีสำหรับเรานะคะแล้วก็พระเจ้าจะไม่ช้าเกินไปแล้วพระเจ้าชอบในการที่ให้เราทูลต่อพระองค์นะคะในคำอธิษฐานของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ